ฉันจะทำให้พวกแกเลิกกันให้ได้
เออนี่ยายเฟิร์สฝากแป๊บนึงดิไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ได้
ไต ไต เฟิร์สทำอะไรอ่ะ
เออ ไม่ได้ทำอะไรนี่แค่กำลังจะไปช่วยขวัญแต่งตัว
อ๋อเหรอ ไต เอาไม่หรอ เฮ้ยไตมึงแต่งตัวเสร็จยังวะเฮ้ยไอ้ไต มึงจะทำอะไรของมึงวะอีกสิบนาทีมึงก็เข้าพิธีแล้วนะเว้ยมึงจะมาดื่มอะไรอีกอ่ะ
เอามาให้กู
ไม่ โอ๊ย มึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะ
กูคิดว่ากูทำไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวนะ มึงทำอะไรไม่ได้
คือ กูคิดว่ากูแต่งงานกับขวัญไม่ได้ คือมึงเข้าใจไหม ไม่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 ได้ไม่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 ได้
ทำไมทำไม่ได้วะนี่มึงกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยและรักมึงมากนะเว้ยแบบที่ไม่งี่เง่าของผู้หญิงที่ผ่านมาของมึงไง
เออกูรู้ แต่ คือถ้ากูแต่งงานกับขวัญน่ะ กูก็ยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้แล้วดิ ใช่ไหม
ลุกขึ้นมา นี่ไต มึงฟังกูให้ดีนะเว้ยเพื่อนนี่คือคำพูดจากใจเพื่อนเลยแล้วกูจะพูดครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยมึงกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วรักมึงมากๆด้วย เพราะฉะนั้นมึงตั้งสติ จัดการตัวเองให้เรียบร้อย มึงมีเวลาห้านาทีไว้เพื่อน
อะไรวะเนี่ย
ไตรเสร็จยังอ่ะ
อ๋อ ยังอ่ะแต่อีกห้านาทีก็คงจะเรียบร้อยแล้วแหละ
อืมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ปัญหาเหรอ ไม่มีนะมันก็แค่บ่นว่าอีกหน่อยจะไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นแล้วเท่านั้นเองอ่ะ
อืม
ถ้างั้น ผมขอลงไปดูความเรียบร้อยของงานข้างล่างหน่อยนะ
โอ้ยทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ ผมยังไม่พร้อมอ่ะ
ทำไมถึงยังไม่พร้อมล่ะคะ
เฮ้ย
แหมไตรถ้าไตรแต่งงานไปเนี่ย ก็จะไม่ได้เล่นจ้ำจี้กับผู้หญิงคนอื่นแล้วนะคะ ไม่เสียดายหรอกเหรอ
ขอโทษนะ
ยังไม่เสร็จเลยอะ
เอาเหรอ คือ เจขอคุยกับขวัญแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
โอเคงั้นแกก็ระวังผมหน่อยแล้วกันทำยากอะ
ได้
ขอบใจนะ ทรงผมนี่น่ารักจัง
ขอบใจนะ เออเจ นายช่วยมัดเชือกข้างหลังให้หน่อยดิ
อ๋อได้
ตรงนี้เลย
แน่นไปไหมอะ
ได้อยู่ ว่าแต่ นายมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอ
คือ ขวัญแน่ใจแล้วใช่ไหมอะว่าขวัญรักไอ้ไตมันจริงๆอะ
รักจริงสิ ฉันรักตายเขาสุดหัวใจเลยนะ และยอมเขาทุกอย่างเลยแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ไตไม่ได้คิดแบบเดียวกับขวัญนะ
นี่ หมายความว่าไงอะ
เอาจริงๆนะขวัญ ขวัญคนที่เจอคนที่ให้ความสุขขวัญได้อะ ซึ่งเจก็ให้ได้เหมือนกันเจก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันอะ
นี่นายพูดอะไรอะ
พูดจริงๆนะขวัญ แต่งงานกับเจนะ
เจพูดบ้าอะไรเนี่ย ขวัญจะแต่งงานกับไตคนเดียวเท่านั้นเพราะขวัญรักเขา
โอเค คือ เจ๊แค่ล้อเล่นเฉยๆอะ
เจ มาล้อเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย
ก็ ก็แค่มาเช็คความเรียบร้อยไง ถ้างั้น เจขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะขวัญจะได้แต่งตัวต่อไง
โอเค
ชุดนี้สวยมาก
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ เฟิร์ส อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ทำไมล่ะคะ
มันก็ยากจริงๆแหละ ที่จะต้องปฏิเสธผู้หญิงสวยๆแบบคุณ แต่ผมกำลังจะแต่งงานกับขวัญ ผมรักเขามาก ผมทำไม่ได้
มันก็ไม่เป็นไรนี่คะ
เออคือ ผมว่าผมต้องไปแล้วแหละ ไว้เจอกันนะ
ขวัญ สวยจังเลยนะวันเนี้ย จะเข้าน้ำต่อใช่ไหม เข้าได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมงานข้างล่างก่อน
โอเค
ที่รัก คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ
ที่รัก นี่คุณเข้ามาได้ยังไงอะเขาไม่ให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเจอกันก่อนแต่งงานนะ
นี่ค่ะ
เรื่องนั้นผมรู้แล้วล่ะ ผมก็เลยปิดตามมาหาคุณนี่ไง
เออว่าแต่ ทุกอย่างโอเคใช่ไหมคะ
ทุกอย่างโอเค ที่รัก ผมมีเรื่องอยากจะบอกอะไรคุณนิดหน่อยอ่ะ
อะไรเหรอคะ
ผมรักคุณมากนะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่คุณรักผม ขอบคุณที่ทำให้ผมกลายเป็นคนซื่อสัตย์ และกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจะมองคุณอะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ
นี่จะให้ฉันแล้วจะทิ้งฉันงั้นเหรอ
นี่ มันหมายความว่ายังไงอะ
เฟิร์สนี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณอะ
ขวัญ อย่าไปแต่งงานกับเขานะเขานอกใจเธอเขามันไม่ซื่อสัตย์
ผมเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นายเข้ามาขัดจังหวะพอดีเลย แล้วตัวปัญหาเนี่ยก็คือเพื่อนสนิทของนายเขานอกใจขวัญแล้วก็มาเอาฉัน
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะมันงานแต่งแล้วนะ
ขวัญ ใจเย็นๆก่อนนะ ที่คุณพูดนี่มันไร้สาระมากเลยรู้ตัวไหม
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
นี่ผมรู้ดีเลยล่ะว่าเพื่อนผมเป็นคนดีแล้วมันก็รักขวัญมากๆด้วย ไม่เหมือนคนบางคนแถวนี้ เห็นคนอื่นเขาจะมีความสุขเนี่ยเป็นไม่ได้เลย
นี่ มันเรื่องอะไรอะฉันงงไปหมดแล้ว
ขวัญ คุณเชื่อผมเถอะ ผมจะบอกความจริง ผมก็ชอบคุณเหมือนกันนะขวัญ แต่ผมก็ทำใจยอมรับแล้ว ว่าพวกคุณสองคนรักกันมากจริงๆและเชื่อผมเถอะ ว่าไอ้ไตมันรักคุณมาก แล้วมันก็เป็นคนดีด้วย ผมเห็นคุณมีความสุขทุกครั้งที่มองตามันนะ ฉะนั้นเชื่อผมนะ ว่าเพื่อนผมมันรักคุณมากจริงๆ
เชื่อฉันสิ ไม่ช้าก็เร็ว พวกแกสองคนก็ต้องเลิกกันอยู่ดี ถ้าไม่เชื่อ ก็คอยดู ใช่ไหมคะคุณไตร
เออ ที่รัก ขวัญขอโทษนะ ที่ ไม่เชื่อใจคุณอะ
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก
เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวลงไปดูแขกข้างล่างนะ พอดีว่าแขกมากันเต็มเลยอะ ตาตามสบายนะ สุดยอดไป ตามสบาย
ที่รัก ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมรักคุณจริงๆนะ
Stay till the morning, I'm honest, too honest. No, if you touch me, I'm gone. Just say the word and I'll give you all I can. Don't act like this ain't a good time. Gave you all my life. Stay till the sunrise when it's only us. Oh, let's be for real. Now you're scared to fall in love, but I want you still.